ก็กราบสวัสดีชาวไทยที่อยู่เกม Pocket Ants อี พี ที่สิบครับวันนี้ผมจะมาซื้อแมงป่อง มาฆ่ากันนะว่าจะโหดกว่าไอ้ด้วงเปล่า เนาะ อืม จับด้วงเสร็จแล้วเว้ย หาจับด้วงเสร็จแล้ว โอเค อือฮึ ภาษาก่อน โอเคก็จะมาเลยนะฮะเดี๋ยว มา อือฮึ ด้วงจงเกิดเอา ด้วงไงวะ เฮ้ย อ๋อเข้าไปที่ เดี๋ยวซื้อซื้อมาแล้ว อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ซื้อซื้อซื้อยังไงอ่ะ
อ้าวเอ็งซื้อยังอ่ะ
ไม่ เราบอกว่าอะไรมันบอกว่าอะไรวะ
นั่นแหละวะ Only Weekend
หืม
คืออะไรอ่ะ
คือ มันซื้อไม่ได้
เราซื้อไม่ได้เหรออ้าววันนี้สงสัยสงสัยยัง
อ่ะ
ยังต่อสู้ยังไม่ได้นะฮะ
เธอเพราะเราแสดงว่าเรายังกากอยู่แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไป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 ที่ปวกนะที่ปวกเหลือง
ไปแข่งขันก่อนดีกว่า
ต่อ
ไฟเตอร์ ใช่ไหม
ต่อเลยต่อเลยต่อได้เหรอ
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอนี่ไง
เอาได้แล้วอันนี้มันสู้กับใครวะน้ำเงินปะ
เสก เสกไม่น้ำเงินหมดเลยเอ้า นี่เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเราเหมือนเราลืมจ้างมดทหาร
นี่ เออช่างแม่งยังไงก็โอ้ ดูมดพวกเรายังไงก็นั่นละ
เออ
ตอนนั้นยังตายแค่นิดเดียวเอง
เอามันเสกไม่ได้อ่ะมันเสกไม่ได้อ๋อมันต้องกด
โอเคได้แล้ว
ไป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 โอ้ยทีมันก็มีแมงมุมว่ะ
โอ้โห
รอบนี้ทีมันมีแมงมุมว่ะ
งูหมา
จากการมัน
อ่ะแล้วดวงเราว่ะ
มันวิ่งช้า
วิ่งช้าจังวะ
นั่นหมายว่าแมงมุมก็ช่วยจัดการอยู่ ไปควิดมันไปควิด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 เดี๋ยวมาตอด แค่ อูแป๊บเดียวโหแมงแป๊บเดียวแมงมุมตาย
ของฝั่งใคร
ของฝั่งมัน
อ๋อฝั่งมันหรือว่าฝั่งเรา
จ้ามันนะ อุ้ยดูแม่งช้าเหลือเกินเลยมานี่ลูก
ดวงมันช้า
มันมีตัวหนีมันมีตัวหนี
นี่เหร แล้วหัวหน้านำทัพมันอยู่ไหนวะ
ก็อยู่ในฐานตลอดเลย
อ๋อเหรอ
เฮ้ยมันจำได้อยู่ข้างนอกไม่ต้องเข้าข้างนอกกันนะ ไอ้ด้วงมานี่ไอ้ด้วง มาเร็วมาเร็วโอ้โหมันมีตัวนี้ด้วยไอ้ตัวโตดอะ มีตัวโตดด้วย
ตดเหรอ เอามันหนีอ่ะ
อุ้ย อุ้ยตะกแตน อุ้ยโหดเกิน
เฮ้ยจัดการมันจัดการไม่ได้จัดการมันไม่ได้เอาเร็ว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  โอ้ยจัดการมันจัดการมันจัดการมันเฮ้ยไอ้แมงป่องเฮ้ยไอ้แมงป่องไอ้แมงป่องอีตาตาย
ไม่ตะกแตนตาย
ตายแล้ว
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้
ไอ้แมลงตดโอ้โหทหารเลยสิบสองตัว
จัดการจัดการ จัดการมันอยู่นี่ไง ไป
ตายเลยเหรอ
ไป
โอ้มันตายเร็วมาก
อยู่นี่มันอยู่นี่ลุม
ลุงมัน
โอ้ยนี่มันวิ่งช้าว่ะ
ใช่มันวิ่งช้าเออมันกัดตัวเราอยู่
เหมือนเราจะเตะ
<laughs> จริงด้วย เหมือนเราจะแตก เอ้ยเหลือสองตัวละที่สี่ละ
เฮ้ยเฮ้ยได้เสียควิด ไปเข้าไป
มาเร็วมาไม่ต้องนั่นเว้ยกลับมาเลยมาเลยโอ้โหเราตายเกลื่อนอย่างนี้ มาเร็วมามาเร็ว
ไปไปไป ไป อย่ามา มามา แกเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย อุ๊ย
อ้าว
แพ้เหรอเอาทีมอัพ
ฮะ
เหรอ เหรออะไรไปบอก
อุ้ยเอาแล้วดวงเราอะดวงมา
โอ้เหลือแต่ด้วง
ดวงเราดวงมาติดเราตรงนั้นน่ะ
ด้วงติดบั๊กโอ้เหลือแค่นี้
เร็วเร็วเร็ว จัดการมัน
อีด้วง
นั่นแหละนั่นแหละอีดวงด้วยจัดการมัน
เหลือเหลือแต่เดียว
มันเหลือตัวเดียวปะ
ก็คือด้วง ที่มาหมดเวลา
อ้าว เราชนะปะ
ไม่ไม่ชนะวิกเอ้าแต่ได้มาแค่สองอ่ะ
อ้าวแต่ได้มาแค่สองเนาะ
ก็คือเราไม่มีมูท่าเนาะ
เออเราไม่ได้เอ้ยไปโอ้จะต้องต่อสู้อีกครั้งหนึ่งไหมเนี่ยไม่โหด
โอ้แม่งอู้
ฮ่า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 โกโก้เรา เสียงมาเลย
ผมยังมีตั้งหกร้อย
เนาะ
มีตั้งหกร้อยเนี่ย เอ้าเอาพรุ่งนี้ไม่มีงานอีกไป มามา อยากได้ของใช่ไหมได้ได้ได้ไป มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย หิวโกโก้มาหน่อย <laughs> แคทเคแล้วหิว หิวโกโก้มาหิวโกโก้มา หิวแคทเกมไม่หิว ไปมาตรงนี้เลยเข้ามาตรงนี้บ้านมารวมพล มาเร็ว
เออ ครับ
แดงของกูทำไม แดงของเราเหอะเชียแม่ง
ลืมลืม
อ่ะ เอาเก็บมาทหารดีไหม เอ้ยแม็กห้าสิบห้าตอนนี้ แม็กห้า
อืม
อืมไม่รู้ว่าเกตราชินีโอ้ไม่แก่ รังไข่อะเซร้อยห้าสิบบ่ไม่พออันนั้นก็ได้ มดตูด ทำแต่แต่อันนี้มันทำยังไงอะถึงมันจะเสร็จได้อะ คือมันบอกว่า
อ๋อต้องวีคเอนอะ
คืออะไรวะ
ต้องวันหยุดสุดสัปดาห์
มันอยู่สุดสัปดาห์ ก่อนพรุ่งนี้ดิ โอ้โห แม่ง
ไม่รู้เหมือนกันวันอาทิตย์อะ
วันอาทิตย์เหรอ โอ้โหวันอาทิตย์ โอ้อยากสีได้วันนี้มีอะไรทำ โอ้ยมันสามารถอะไรเนี่ย อยากเล่นอ๋อมันมีนี่อีกสามชั่วโมงเหรออีเวนต์มันก็จะเปิด ไอ้ก็วันพรุ่งนี้ก็เปิดแล้วดิ
พรุ่งนี้วันนี้แหละ
ไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ตอนคือเราขี้เกียจ cast เกม มันก็ cast ตรงนี้ตอนเย็นใช่ไหม ตอนเย็นหรือตอนบ่ายวะ เมลทหารทั้งหมดสิบตัวครบแล้วก็ต้องมา เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจดูอะ ไปเอามทหารมาก่อน ไปมาสำรวจจะมาสำรวจ แชมป์วันนี้เราจะมาขึ้นต้นไม้กัน มาทดสอบว่ามันจะโหดแค่ไหน มาเร็วมดทหาร มดทหารมันมีกี่ตัววะ มดทหารมีอยู่ยี่สิบห้า
โอ้โหพอ
ไม่ไม่ไม่เราแค่มาขึ้นดู ตัวตกใจ
บวกอ่ะ
ปวกกันบนนี้ ปวกอยู่ตรงนี้อ่ะ
อ๋อ
ขอลองดูแผนที่ดิ เออปวกแม่งโคตรเยอะ
จัดการได้ปะวะ
ใช่ เออใช่ปวกเปล่า ยัง จัดการได้ ได้เร็ว ลุมลุมมันก็ได้นะโอ้ตายไปตัวหนึ่งอะ กลับกลับกลับกันไหมกลับกันไหมไอ้นี่ไม่ซ่าว่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเราโดนลุมมันเราโดนลุม กลับมาเถอะเชื่อดิ เสียงมดทหารเฮ้ยแม่ง ไม่จะไปซ่าอะไรอีกวะ ขยันซอย อ้าวแปลว่าเราเป็น อ้าว เดี๋ยวเอ้ยได้ชิเมนใหม่มา ได้ชิเมนใหม่มาคืออะไรวะ
นี่นะ
ขอมาเฝ้าพยินตรงนี้ก่อน อุ้ยได้นี่มาว่ะแค่ฆ่าตัวเดียวเหรอ โอ้ของดีของดี
ของคนคอมพิวเต็มเลย
ของเต็มเลย ไม่รู้จะรับอันไหนดีวะแม่งเยอะเกินหลังจากแรกมันจะดูง่ายๆนะโอ้แต่พอหลังๆแต่มันมีนี่ไม่ใช่หรอไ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 อเกมพึ่งอะไอเกมพึ่งอะ
ใช่
วีสวอม
พ็อกเก็ตบี
เออ เกตบีไม่สนุกเราโหลดมาแล้วไม่สนุกเลย
เรื่องไหนอ่ะ
มันคล้ายๆมันแนวแบบเนี้ยแต่มัน มันมีนี่ด้วยแมงมุมทานทูล่าแบบสีอะไรไม่รู้เกมแม่งโคตรกากเลยแค่เห็นโถส้วมเข้าไปแล้วไม่จมน้ำตาย
เอ้ยโถส้วมเกี่ยวอะไรวะ
ผึ้งมันบินได้ มันมี ใครโหลด Pocket Bee อ่ะเออจะได้รู้ว่ามีโถส้วม แม่น้ำแห่งความตาย โอ้โหเธอแป๊บเดียวมันทหารไม่มีกี่ตัวเนี่ย ฮะ สี่สิบแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
สี่สิบ
<laughs> เยอะเกิน
ฮะ แค่ไม่แค่โอ้
ที่ เราเราเราจะทับยกทัพไปเอาใบไม้ก็ได้นะเว้ย
ใบไม้ทำไม
แต่อันนี้หมดแล้วนี่วะ
หมดแล้วอ่ะ
เออแม่ง
เราจะเอาหมดทหารเราจะมาเล่น เมื่อกี้จำได้ว่าเราได้นี้มาหนึ่งร้อยไม่ใช่หรอ หนึ่งร้อยจริงๆหรอ หนึ่งร้อยของเองเหรอวะ นึกว่าอย่างกับ ใช้เราได้หนึ่งร้อยมาว่ะสุดยอดเลยโคตรอ๋อฮันนี่ มันได้ฮันนี่ใช่ไหมมันได้ฮันนี่ รู้สึกว่าหยิบหยิบฮันนี่ได้ หยิบฮันนี่ได้ว่ะ แล้วเนี่ย
เออว่ะ
แต่เนี่ยเมื่อกี้จำได้เราได้มาหนึ่งร้อย แม่งหายไปแม่งหายไปไหนหมดวะ อันนี้หยิบไม่ได้เอาหยิบได้
หยิบได้หยิบได้หยิบได้แม่หยิบได้ทุกอัน
เอาได้ ไม่ก็ใช่หยิบได้ทุกอัน ไอ้พวกเออระเบิดสัตว์ไม่เกี่ยว
อ่าแล้วอันนี้นายนายราชินีไม่ต้องหยิบหรอ
ยังไม่หิวมันจะมีไลท์บอร์ดข้างล่างอยู่ เราต้องการมดคนงาน
เราว่าน่าจะพรุ่งนี้แหละ
ต้องการมดคนงานเว้ยคือเราเราจะได้แบบไปช่วยกันเก็บรีบเก็บไง
จริงๆเองก็แบ่งแยกคนดูเอ้ยเองเองไม่ใช่เหมือน อันนี้เองก็แบ่งนะเว้ยสี่สิบคนใช่ไหมมีคนหนึ่งเก็บอันนี้
เอายี่สิบไหม
เองก็แบ่งใช่ยี่สิบแล้วก็ให้คน
ยี่สิบอีกคนหนึ่งไปยี่สิบไปคนละหน้าที่ไป เฮ้ยอันนี้เกิดอีกแล้ว
อะไร
เนี่ยในแผนที่
อะไรเกิดอ่ะ
เนี่ยเนี่ยมีโอกาสได้ของดี จะเอาของดี
นี่ลูกโอ๊กเหรอ
โอมาไงว่าโอไหม เออ เราจะได้ของดี โอ้
โอ้ได้ไปสิบห้า
มาเต็มสามร้อย โอ้โหเกมนี้แม่งงกจัดเลย
เออ
จะขี้งกไปไหนวะ อยากให้ราชินีมันหิวอ่ะ เอาให้ราชินีหิวคือเราต้องการมดคนงานอ่ะ
ใช่อะแล้วคือราชินีแม่งก็ไม่อยู่สักทีอะ
ไอ้อ้วนก็อ้วนตูดก็บวมแม่งหน่อมแนมว่ะ ไม่มีเวลาให้ทำเลยน่าเบื่อ
เออ
จะไปแข่งขัน
เฮ้ยไปต่อสู้อีกได้ไหมอะ
ไม่ได้เราเราอยากให้มดทหารมันเต็ม
แข่งขันได้อีกตอนไหนอะ
มันแข่งขันได้ตลอดเลย มันแม่มันมีนี่อยู่เห็นไหมแรงทองเนี่ย Golden Butter
แล้วมันลงโอ้
โอ้โหแม่งเยอะเกินนะ ค่ะ เราจะลองทหารให้มันเต็มเลยเว้ย เราช่วยหยิบก็ได้ไปช่วยหยิบดีกว่า มีมีซีดด้วยในนิวหัวหน้าทัพเป็นไงวิ่งเร็วกว่าอีก แถมยังกัดไม่ได้อู้
เป็นหัวหน้าหัวหน้า
เป็นหัวเป็นเป็นหัวหน้าที่กัดไม่ได้ว่าเป็นหัวหน้าที่กระโปรงลง มาช่วยเก็บแล้ว แต่หลังนี่คือเราต้องอะไรนะมันต้องมีใช้ข้อของใช่ไหมของพวกนี้มันต้องใช้ของ
อ่า
ใช่ไหมใช้อะไรมั่งนะ
โอ้เยอะ
เป็นของที่ไม่อยากเก็บมากด้วยนะ เราไม่ต้องการของก็ได้เพียงแค่เสียสามร้อยห้าสิบ Robux
ฮะ
<laughs>
โลบะ
เว็บเติมเกม Roblox แห่ง Roblox
และโลบะ
มันออกไอ้ Pocket Pocket Ant ก็สวยของมันอยู่แล้วนะเอ้ยเราเบียดได้ด้วยเราเบียดได้ด้วยเบียดได้เนี่ยเบียดได้
พอ แล้วดูดิโอ ฮะเบียดได้เหรอ เออเบียดได้เบียดได้เอ้ยเบียดเบียดเบียด
เบียดเบียด เออเบียดเบียดเบียด เร็วความเร็วเร็วความเร็วเร็วความเร็วตึงเอาเร็วความเร็วไม่ได้ เร็วความเร็วเร็วความเร็วเร็วความเร็ว
เร่งความเร็ว
มันมันก็เร็วของมันอยู่แล้วนะ
ความเร็วความเร็ว
ใช้ไม่ได้สามพันเพชรไปสุ่มเลยดิซัมมอนสิบอันเลย
อุ้ย อุ้ยตัวนี้ขายเดี๋ยวขอดูก่อนโหโหดป้าเดี๋ยวเราขอดูก่อน
<laughs> ไอคลิปไอคลิปไม่น่ายิ้มมันตลกอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ ซิตี้นีโอศูนย์
เฮ้ยตอนใหม่เหรอ ช่องเวคิงดอมเหรอ
ใช่
เอ้เวคิงดอมจะลงตอนพึ่งแล้ว จริงๆนะแชมป์เราไม่ต้องใส่มดทหารก็ได้นะเว้ย
เอ้ยเราผิด
แชมป์แชมป์เอาจริงเราไม่ต้องไปเรียกเราไม่ต้องเอาจริงเราก็แข่งขันเลยได้นะเว้ยฉันดูดิมดมดทหารมีตั้งสี่สิบกว่าตัวแม่ง
ฮะ ฮัลโหล
แม่งไม่นั่งเฝ้าพระอินทร์หรือเปล่าวะเนี่ย
เออ
ยืนเฝ้าพระอินทร์ มันเยอะเกินไปไม่ดีนะเว้ยมันก็แหลกนะเว้ย อืม อืม เซจนกว่าฉันจะเบื่อ เต็มแม็กซี่เหรอ แม็กโซเจล โซเจล ไหนอะไข่ ฮะ ฮะ สมองเห็นสมองมิน เฮ้ยถ้าเกิดเรามารังมดแดงสมมติตอนเรายังสอต่อสู้อยู่เราสามารถมาของมันได้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเลยอะ
ไม่รู้จะได้มาขโมยของ <laughs> ขโมยของเกมมิ่ง ลงมาได้เราเต็มแล้วแชมป์
จริงเหรอ
มาต่อสู้กัน
โททาจิ
ไป Battle Royale
เออ เอาเลยเหรอ
เลยหมดทหารแม่งหมดห้าสิบตัวเนี่ย
เอ้ยเอา เอา
หนึ่งล้อมหนึ่งล้อมหนึ่ง
แล้วเราจะได้เหรียญนี้จากไหนอ่ะ
รอเวลา
เหรอ เฮ้ยมาดิเอิญมาแล้วโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอเสกนี่ก่อน เสกเสกตีมาตีมาเร็วมาแล้วมาแล้ว ไปแล้ว ว่ามือวะ โอ้ เออมันตีมันเดินเอ้ยอะไร
เปล่า
เออ
ลุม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  ลุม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  เฮ้ยตัวโตดจำตัวโตด ตัวโตด ตัวโตด แชมป์ปล่อยโตดลุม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  อุ้ย แชมป์แป๊บเดียวหมดแล้วสิ
อุ้ยได้ไงอ่ะ
มันมีมดโตดเอ้ยมีตัวโตดอ่ะ
จริงเหรอไหนไหนอยู่ไหนอ่ะ
เออ ตายห่าเรียบร้อยแล้ว ดู
โอ้
สิ่งที่เศษมาสิ่งที่เศษ
ไม่ แล้วมันตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
ตายเพราะตัวอะไรวะ
ไม่ตายเพราะมดตายเพราะมดมดมีตั้งห้าสิบกว่าตัวลุม
อ๋อเออยังไงมันก็ตาย
ขโมยของมาขโมยของ
เอ้ยมีเอ้ยมันมีมดตูดอีกใช่ปะ
ตะกแตนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเล่นมันจะเล่นโกงเหรอ
<laughs> จะเล่นโกงเหรอ
สปาวแคม สปาวแคม ดักเฝ้าเลย
อีเอส
อืม แล้วมามามา นี่ไม่ไปไอ้ด้วง แชมป์แมงมุมตายแล้ว แชมป์ดูดิอีด้วงอ่ะอีด้วงอ่ะอีด้วงไม่ยอมมา
จริงเหรอ โอ๊ยโอ๊ย
อีด้วงไม่ยอมมา
อีด้วงข้าว
เอออีด้วงกูดแล้วอีด้วงกูดแล้ว
อีด้วงกดแล้วนั่นแหละอีด้วงกดแล้ว
ดู
มันได้แค่นิดเดียวเอง
แล้วเราจะเรามดที่อ่านที่กูเสกมา
โอ้โห
บอกว่าจัดการเออ เอาจังหวะแมงมุมอีกมันนี่อีด้วง อีด้วงจัดการมันมานี่ มานี่กูสาจับมือมาไหม แม่งจับมาแม่งไรประโยชน์ วิ่งก็ช้าไปไปไป
อีด้วง
ไปไป
ไม่นะตีมันอ้าว
ดูมันก็ปุ่มพลาด
แต่ด้วงเอ้ยแต่ด้วงมันตีแรงไงเราก็คน
มา ตีแรงก็ดีนะแต่ไม่กระปุก โอ้แม่
เราขอถามเพื่อนกัน
ง กูเก็บกูเก็บนี่ไหมเนี่ย แล้วที่ผ่านมาชนะคืออะไรวะ
อีทาจิโหดไหมอีทาจิโหดไหม
โอ้ โหต้องเรียกใหม่ด้วย โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยพวกนี้นี่ โอ้โห ตายกันหมดเลย โอ้ไม่อะ มันฟลิปได้ด้วยเหรอวะ ลงมันดูข้อมูลได้ไหม ร่วงระดับแลโอ้แชมป์ ร่วงระดับแลร่วงระดับแล แล ร่วงระดับแล มันมีแบบ โอ้โหสปีด
แต่อีทาเอ้ยแต่เอออีทาจิมัน damage แรงใช่ปะ
โอ้ย
งั้นเรารอตัวอื่นก่อนแล้วกันหรือหรือจะสุ่มดีวะ
อืม มาเราจะมาสีกแล้วนะคะพี่น้อง
เราจะรอ
สีกมาแล้วอุ้ยแมงมุมอีกแล้วอะ
จริงเหรอ
แมงมุม
รู้ได้ไง
อุ้ยก็ฟลิปได้นี่มันฟลิปได้
คืออะไรวะ
ก็คือผสมให้กลายเป็นจากแมงมุมหนึ่งดาวกลายเป็นแมงมุมสองดาว
โอ้ก็ดีก็ดีก็ดี
โอเคขอพอไปก่อนนะก็ อี พี นี้จบแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe อี พี นี้จบครับบ๊ายบาย